อย่าให้ความสับสน เข้าครอบงำจิตใจตน จิตใจตนจะ สับสนเรื่องอะไร ก็ต้องระวังด้วยกันทั้งสิ้น เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มีอารมณ์ ความขุ่นมัวความ ความขุ่นมัวความเศร้าหมอง ทางจิตใจ ก็ถือว่าเป็นอันตรายแก่จิตใจเหมือนกัน ที่เราควรเน้น นึกถึง พุทธศาสนสุภาษิตอันหนึ่ง แต่บังเอิญจำไม่ได้นะก็จะพูดเป็นภาษาไทย แบบเอาใกล้เคียงก็แล้วกัน ถ้าจิตเศร้าหมอง เป็นอัน ต้องหวังคือทุกขติมีทุกขติเป็นที่หวัง เป็นที่ไป อันนี้คือพูดตามในหลักของ พุทธศาสนสุภาษิตนะ ที่เจอ ในตำราที่เราเรียนนักธรรมกันแล้วก็ครูบาอาจารย์นักเทศน์นักปาฐกถาทั้งหลายก็ นิยมเอามาพูดบ่อย จิตเศร้าหมอง มีทุกขติ เป็นที่ไปหรืออันเป็นที่หวัง จะเศร้าหมองเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแต่ มันประกอบเข้าไปด้วยเหตุอะไรจิตเศร้าหมองด้วยเหตุอะไร เพราะความยึดติดถือมั่นเพราะความโกรธเกลียดเพราะความอาฆาตพยาบาทหรือเพราะความอิจฉาริษยา หรือเพราะความทุกข์ยากลำบากเรื่องสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี หรือจิตมันมันมันมีโมหะมันหลงเรื่องอะไร ก็จะทำให้จิตเศร้าหมองทั้งนั้นเนี่ย จิตเศร้าหมองเป็น จะมีทุกขติเป็นที่ไป เป็นที่ จะต้องตกไปสู่ทุกขติ อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจิตเศร้าหมอง ถ้าจิต ผ่องใสก็ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป จิตผ่องใส จิตที่อิสระจิตที่ ได้ฝึกมาดีแล้วปล่อยวาง ไม่ยึดติดถือมั่นไม่หมกมุ่นมัวเมาในอารมณ์ในสังขารและขันธ์ไม่หมกมุ่นมัวเมาในรูป ในกามในรูปรสกลิ่นเสียง ไม่ หลง ในอารมณ์ต่างๆที่มีทั้งยินดีและไม่ยินดี ในสังขารในรูปรสกลิ่นเสียง ในสิ่งต่างๆนั้นเป็นเรียกว่าโลกไม่ยินดีในโลกว่างั้นนะสรุปแล้วไม่ยินดีในโลก โลกนี้ก็มีหลายอย่างมีหลายระดับ นั่นก็สรุปว่า นักปราชญ์บัณฑิต <coughs> ผู้รู้ทั้งหลาย <coughs> มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นสอนไว้ จงมีสติตามรักษาจิต อย่าให้จิตนั้นตกไปอยู่ในอำนาจ แห่งอกุศลต่างๆ จงมีสติตามรักษาจิตให้จิตนั้นอยู่เหนืออารมณ์ต่างๆ ถ้าเราพูดธรรมะแบบนี้ถือว่า เราได้แสดงธรรมของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถ้าจะ พิจารณาแล้วก็มีนะพระพุทธเจ้าก็สอนไม่ให้ประมาท พระพุทธเจ้าก็สอนให้มีสติตามรักษาจิต ก็เจอในตามพระไตรปิฎกมั่งเจอใน พระสูตรมั่งก็เจอในอรรถกถามั่งก็เจอใน ได้ฟังคำ สอนของผู้รู้ต่างๆบ้าง สอนไว้ ก็โดยอ้างจะเป็น